ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่น ของใช้ ของใช้ ผีเสื้อ ผีเสื้อ ของว่าง ของว่าง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ร้านอาหาร ร้านอาหาร ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไก่สุก ไก่สุก ไข่ดิบ ไข่ดิบ น้ำร้อน น้ำร้อน กุ้งทอด กุ้งทอด ไข่ดิบ ไข่ดิบ จิ้งจก จิ้งจก ภูเขา ภูเขา ม้าน้ำ ม้าน้ำ